ตันได้เลย
อืมอย่างเงี้ยไร่ละสิบตันได้นะครับเพื่อนๆนะอย่างนี้น่าจะได้ไร่ละสิบตันนะครับเสียดายนะ
ได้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  ได้ ครับ
ถ้าไม่หนีน้ำในพวกเราโอ้โห <laughs> รวยตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วครับ
รวย สองบาทสี่ครับ
สองบาทสี่สิบโอ้โห happy สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะต้องพาเพื่อนๆมาดูเขาขุดมันสำปะหลังกันนะครับผมอันนี้เป็นมันสำปะหลังพันสามสายพันธุ์นะครับผม แอบส่องแปลงเพื่อนบ้านวันนี้นะต้องพาเพื่อนๆมาดูการขุดมันสำปะหลังอายุได้ห้าเดือนกว่านะครับเพื่อนๆขุดหนีน้ำนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่า มันสำปะหลังพันสามสายพันธุ์อายุห้าเดือนกว่าเนี่ยงามขนาดไหน ทำไมถึงต้องขุดเพราะหนีน้ำหรือเปล่าไปดูกันเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะต้องพาเพื่อนๆมาดูมันสำปะหลังของเพื่อนบ้านแปลงนี้เป็นแปลง พันธุ์สำปะหลังพันธุ์ ku 72 หรือว่าแขกดำนะครับเพื่อนๆอายุได้ประมาณสักห้าเดือนกว่าๆแต่ว่า ตอนนี้ก็ถอนแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนหนีน้ำนะครับผมเดี๋ยวผมมาถามพี่เขาว่ามันสำปะหลังเขาเนี่ย อายุได้กี่เดือนแล้วก็แล้วก็ใส่ปุ๋ยมากี่ครั้งแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าฮะแล้วก็แปลงนี้ของพี่เนี่ยอายุกี่เดือนแล้วครับผม
ประมาณห้าเดือนครับ
ห้าเดือน อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
ไอ้สามสายพันธุ์นั่นน่ะ
สามสายพันธุ์หรือว่าแขกดำหรือว่า ku 72เนี่ยนะครับผมอายุได้ประมาณห้าเดือนกว่าแล้ว
ครับครับ ครับ
ใส่ปุ๋ยไปกี่ครั้งครับพี่
สองครั้งครับ
สองครั้งพ่นปุ๋ยทางใบไหม
น่าพ่นครับ
พ่นเหมือนกันใช่ไหมครับผมนะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูหัวกันว่าของพี่เขาเนี่ยอายุได้ห้าเดือนกว่าเขาถอนแล้วหัวมันเข้างามไหมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับพี่เดี๋ยวไปดูกันนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูหัวกันนะครับผมว่า มันสำปะหลังพัน สามสายพันธุ์อายุได้ประมาณ เอ่อ ห้าเดือนกว่าเนี่ยหัวเขาดกขนาดไหนครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆมาดูหัวนะครับดกเป็นพืชๆเลยนะครับเพื่อนๆเยอะมากๆนะครับผมเยอะมากๆนี่นะครับเพื่อนๆ แต่เสียดายนะ อายุยังไม่ได้นะครับเนาะพูดถึงเนาะ หัวดกก็จริงแต่อายุมันยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆดูนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับดูกอนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหแม่เจ้า นี่นะถ้าถ้าถ้าเอาไว้สักเอาไว้สัก ขวบปีนะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ นี่นะครับเพื่อนๆดูเลย
โอ้ได้ละสิบตันได้เลย
อืมอย่างเงี้ยไร่ละสิบตันได้นะครับเพื่อนๆนะอย่างนี้น่าจะได้ไร่ละสิบตันนะครับเสียดายนะ
ได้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  ได้ ครับ
ถ้าไม่หนีน้ำในพวกเราโอ้โห <laughs> รวยตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วครับ
รวย สองบาทสี่ครับ
สองบาทสี่สิบโอ้โห happy กันทั่วหน้านะครับเพื่อนๆนี่ดูต้นหนึ่งนะครับ เทียบเลยครับเป็นสิบหัวนะครับผมนี่อายุแค่ห้าเดือนกว่านะครับเพื่อนๆฉีดพ่นปุ๋ยไปสองครั้งนะครับผม ให้ปุ๋ยทางดินไปครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆใช้ปุ๋ยอะไรก็มาทักพี่ก็ได้นะครับผมว่าใช้ปุ๋ยอะไรพ่นนะครับงามมากๆนะครับ นี่นะครับผมโอ้ดูนะครับเพื่อนๆดกมากๆครับนี่คือมันสำปะหลังพันธุ์ อ่าสามสายพันธุ์นี่นะครับเพื่อนๆ อ่าปลูกด้วยระบบน้ำหยดนะครับผมแต่ช่วงนี้ฝนตกหนักพี่เขาถอนต้องถอนหนีน้ำนะครับ อือฮึอันนี้ถอนเมื่อวาน
ครับ
วันนี้หยุดฝนตก
หยุดครับฝนตก
ขนขนไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับโอ้โหเยอะมากๆอะเนาะ ดูครับเพื่อนๆดกมากๆนะครับถ้าถ้าถ้าไว้ขวบปีเนี่ยโหดูดิ โอ้โหไม่อยากจะคิดกันเลยอะ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูหัวนี้นะครับ นี่นะโอ้โห ดกมากๆนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เห็นแล้วปลื้มเลยนะครับเพื่อนๆเห็นแล้วดีใจแทนเจ้าของเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นสิบสิบหัวเลยนะครับผม นี่นะคงพอๆกับแปลงของน้าโต้งเลยนะนี่ครับผม <laughs> พอๆกันเนี่ยน้าโต้งยังไม่ถอดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ โอ้โหดกมากๆเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆดูกันนะครับเพื่อนๆดกมากๆนะครับเพื่อนๆกองเต็มๆอยู่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แต่ก็ยังถอนกันไม่หมดนะครับเพื่อนๆเมื่อวานฝนตกวันนี้นะเขาหยุดก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับต้นยังอยู่ อายุสักห้าเดือนกว่านะครับเพื่อนๆแต่ต้องถอนเพราะต้องหนีน้ำนะครับนี่นะครับ ดกมากๆครับ นี่นะครับ เต็มไปหมดแล้วครับเพื่อนๆ ต้องถอนหนีน้ำนะครับ ครับผม นี่นะครับเพื่อนๆมันสำปะหลังพันสามสายพันธุ์นะครับผม หัวดกมากๆนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ